สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปเก็บตกค่ะ เมืองพัทยาเมืองท่องเที่ยวค่ะทุกๆคน พาทุกๆคนมาเดิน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 ค่ะ เห็นไหมคะ เดินเรียบชายหาดเมืองพัทยา กันนะคะทุกๆคน วันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ เป็นคลิปเก็บตกงานพลุนานาชาตินะคะ หลังจากจบงานแล้วนะคะ ก็ เดินกลับที่พักค่ะ ต้องเดินทุกคนค่ะ เพราะเขาไม่อนุญาตให้เอารถเข้ามา ในวันนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ทุกๆคนก็เดิน สนุกสนานค่ะ มันอยู่ที่ใจเรานะคะ ถ้าเราทำอะไรแล้วเป็นสิ่งที่เราชอบ เป็นสิ่งที่เราเห็นว่า โอเคกับตัวเรา มันก็ทำให้เรามีความสุขค่ะ เห็นไหมคะ คุณลูกหมูท้องโตๆก็เดินค่ะ เดินทุกคนนะคะ เดินกลับที่พักตอนนี้ก็ประมาณ เที่ยงคืนกว่าแล้วล่ะค่ะ นะคะ แอดมินชอบค่ะ ถึงจะแม้ว่าอายุจะมากแล้วค่ะ แต่ก็ เราคิดว่าเราชอบในสิ่งนี้ มันก็จะดีสำหรับเรา บางคนก็อาจจะไม่ชอบ ก็ไม่ได้ผิดค่ะ เพราะว่าต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างมุมมอง นะคะ ทุกๆคน ก็เหมือนกับการกินอาหารล่ะค่ะ อาหารจานนี้กินกัน3คน 4คน อีก2คนบอกไม่อร่อยเลย อีก2คนบอก โอเค กินได้อร่อย หรือว่า หลายๆอย่างค่ะ มันเป็นอาหารจานเดียวกัน แต่ต่างคนต่างกิน ต่างคนต่างชอบ ต่างคนต่างรสชาติค่ะ ไม่มีผิด ไม่มีถูกค่ะ แอดมินก็ชอบในสิ่งนี้ค่ะ เดินค่ะเดิน พาทุกๆคนมา ชม พัทยาคืนนี้นะคะ เห็นไหมคะคุณลูกหมูท้องโตๆ คุณป๋าเป๋ก็มาด้วยค่ะ แต่ว่าคุณป๋าเป๋ อยู่ที่พักค่ะ รออยู่ที่โรงแรม คุณป๋าเป๋ไม่สามารถมาเดินไกลขนาดนี้ด้วย และแต่คุณป๋าเป๋ก็ไม่ชอบที่จะเดินอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเฝ้าห้องพักค่ะ เมืองพัทยาค่ะ คลิปนี้ต้องลาทุกๆคนนะคะ ฝากทุกๆคน กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะทุกๆคน เห็นไหมคะ มีหุ่นยนต์ด้วยค่ะทุกๆคน เห็นไหมคะ หุ่นยนต์ตัวใหญ่มาก หุ่นยนต์ทริปบ็อกค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หุ่นยนต์ค่ะ หุ่นยนต์ทริปบ็อกนะคะ เห็นไหมคะ คลิปนี้ต้องลาค่ะ